สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นพี่น้องครับขอร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาพระเจ้าของเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สัตว์ เย็นนี้ที่เราหลายจะมีโอกาสรับฟังพระวจนะของพระองค์ผ่านปากของข้าพระองค์ที่จะกล่าว เพื่อจะเป็นบทเรียนแก่พี่น้องที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อเราหลายจะได้เป็นแบบอย่างแก่กันและกัน และเพื่อเราทั้งหลายจะเป็นบุตรที่รักของพระองค์ และขอเราทั้งหลายได้มีใจพร้อมถ่อมลงต่อพระของพระองค์ในการที่รับฟังโปรดประทานสติปัญญาอันดีแก่ข้าพระองค์เองและผู้ที่ฟัง ให้มีใจร้อนรนมากขึ้นในพระคำของพระองค์และให้พระคำนั้นเกิดผลอันมากในชีวิตของทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นภาชนะรองพระบาทของพระองค์ในงานของพระองค์และให้เราทั้งหลายนั้นได้ เป็นแบบอย่างแก่กันและกันเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็น แสงสว่างได้ในสังคมล้อมรอบเราทั้งหลาย เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสอันดีในเย็นวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันที่เราทั้งหลายได้มารับฟังพระวจนะของพระองค์นั้น ขอทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้มีใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการงานของพระองค์ แม้ว่าสังคมรอบนอกจะวุ่นวายแต่พระองค์เจ้าข้าในคริสตจักรของพระองค์นั้นมีสันติสุข ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่ทรงโปรดประทานแก่เราทั้งหลาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน <coughs> อึดอัดนะพี่น้อง <coughs> ใส่แมส ภรรยาถามว่าตื่นเต้นไหมนะครับคำตอบคือไม่แต่ว่าทุกครั้งพี่น้องครับ ที่จะมีโอกาสมายืนต่อหน้าพี่น้องก็ ไม่ไหวนะครับที่จะตื่นเต้นนะครับในในการที่จะ นำพระคำของพระเจ้าในเย็นวันนี้หรือแม้แต่ทุกๆที่ที่มีโอกาสได้มีโอกาสนำพระคำของพระเจ้านะครับ ผมมีบทเรียนที่จะฝากพี่น้องในเย็นวันนี้พี่น้องครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนี่คือหัวข้อเทศนาผมในเย็นวันนี้นะครับ หลายครั้งพี่น้องครับเราเราได้ยินคำภาษิตไทยโบราณนะครับที่บอกว่าการกระทำดังกว่าคำพูด เป็นจริงเสมอพี่น้องครับแม้แต่ในเรื่องของตัวอย่าง ที่เราทั้งหลายซึ่ง เกิดมาในโลกใบนี้พี่น้องครับล้วนแล้วแต่เราปรารถนาที่จะเป็นแบบอย่าง ตัวอย่างของคนในพระคัมภีร์หลายคน วางแบบอย่างเอาไว้อย่างดีแม้แต่องค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเราทั้งหลาย พระคำของพระเจ้าที่ผมจะใช้ในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนะครับ กิจการบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง คำนับมายังท่านเทโอฟิโลทราบด้วยว่าข้าพเจ้าได้เรียบเรียงเรื่องก่อนนั้นไว้แล้วว่าด้วยบรรดาการซึ่งพระเยซูได้ทรงตั้งต้นกระทำและสั่งสอน พี่น้องครับกิจการ ท่านอักษวกไอ้ท่านลูกานายแพทย์ลูกานั้นได้เขียน ถึงพี่น้อง ย้ำถึงเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำและสั่งสอน ความหมายคือว่าสิ่งที่ผมยกขึ้นมาก็คือว่าตัวอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ได้กระทำบนโลกใบนี้พี่น้องครับ พระองค์ทำก่อนที่จะสอน หลายครั้งพี่น้องครับเราได้เราเห็นหลายคนพูดเนาะ พูด นักพูดก็มีแต่พูด แต่หลายครั้งการกระทำของเขาไม่ได้เกิดผล เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ ฉะนั้น บทเรียนในเย็นวันนี้ผมอยากให้พี่น้องได้ สำรวจตัวเราเองด้วยนะครับที่จะ ที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ทั้งแก่ลูกหลาน แก่พี่น้องด้วยกันเอง และ วางชีวิตของเราไว้เพื่อจะเป็นมาตรฐาน ในพระคำของพระเจ้านะครับ จุดประสงค์ผมอยากให้พี่น้องได้ ให้แบบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเราจะเป็นแบบอย่างแก่กันและกันได้ นำแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์ไปใช้นะครับเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นภาชนะของพระเจ้าได้ ในงานพระองค์แม้ว่า สิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์ทำนั้น ยาก หนัก แล้วก็ในในสายตามนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่ในสายพระเนตรพระเจ้าเป็นไปได้ ถ้าเราถ่อมใจพอที่จะรับฟังพระคำพระเจ้าแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหลาย เพราะเราทั้งหลายเป็นผู้ที่รู้ดีอยู่ว่าแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์นั้นได้ทำ ในหนังสือมัทธิวบทที่สี่ มัทธิวบทที่สี่พี่น้องครับ ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบห้า ครั้นพระเยซูคริสต์ทรงทราบว่าโยฮันถูกจองจำไว้ถูกจำไว้แล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังมณฑลคาลิลาย และออกจากบ้านนาซาเรตไปยังเมืองกัปเปรนาอูมซึ่งอยู่ริมทะเลที่เขตแดนตระกูลซะบูโลน และตระกูลนัฟทาลีเพื่อจะให้สำเร็จตามคำ ซึ่งได้ตรัสไว้โดยยสยาศาสตราปกรว่าเขตแดนซะบูโลนและเขตแดนนัฟทาลี จดทะเลฟากแม่น้ำยาลาเดนข้างโน้นคือคาลิลายซึ่งเป็นที่อาศัยของคนต่างประเทศ คนเหล่านั้นซึ่งนั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างอันใหญ่และผู้ที่อยู่ในเงาแห่งความตายก็มีความสว่างมาถึงเขาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูได้ตั้งต้นเทศนากล่าวว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วเมื่อพระเยซูได้ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลคาลิลายก็ทรงเห็นพี่น้องสองคน คือ ซีโมนที่เรียกว่าเปโตรและกับอันเดรอาน้องชายกำลังตีอวนอยู่ที่ทะเลเพราะว่าเขาเป็นชาวประมง พระองค์ตรัสแก่เขาว่าจงตามเรามาเถิดเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้จับคน เขาทั้งสองจึงละอวนทันทีตามพระองค์ไปครั้นพระองค์เสด็จไปจากที่นั่นก็ทรงทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนคือยากโบ บุตรเซเบดายกับโยฮันน้องของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเซเบดายบิดาของเขาพระองค์ได้ทรงเรียกเขาแล้วเขาทั้งสองละ ละเรือและบิดาของเขาทันทีตามพระองค์ไป พระเยซูได้เสด็จตามมณฑลคาลิ เสด็จไปทั่วมณฑลคาลิลายทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาทรงประกาศเรื่องประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้าและทรงรักษาโรคต่างๆของชาวเมืองให้หายกิตติศัพท์ของพระองค์ก็ลือไปทั่วประเทศซูเรียเขาจึงพาคนป่วย เป็นโรคต่างๆคนที่ทนทุกข์ทรมานคนผีสิงคนเป็นลมบ้าหมูและคนง่อยมาหาพระองค์พระองค์ก็รักษาเขาให้หายและมีคน มากหลายมาจากมณฑลคาลิลายและแขวงเดกาโปลีและกรุงเยรูซาเล็มและมณฑลยูดาห์ และแม่น้ำยาลาเดนฟากข้างโน้นตามพระองค์ไป พี่น้องครับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตั้งต้นกระทำและสั่งสอนพระเยซูคริสต์ทำอะไร พระเยซูคริสต์รักษาโรค ประกาศแผ่นดินของพระเจ้า จงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว นี่คือแบบที่พระเยซูตั้งให้เรา ฉะนั้นพี่น้องครับคริสเตียนไม่มีสิ่งอื่นที่จะทำครับ ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าครับด้วยชีวิตของเราทั้งหลายเอง แม้ว่าข้างนอกจะสารวนกับสิ่งต่างบนโลกใบนี้ เขาเหล่านั้นอยู่ในความบาปซึ่งเราต้องฉุดเขาขึ้นมา จากบาปนั้น ฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำหลายอย่างพี่น้องครับการรักษาโรคการที่จะทำให้คนอื่นนั้นได้เห็นแสงสว่างของพระเยซูเอ่ยของพระเจ้าในชีวิตของเขาในชีวิตของพระเยซู และเขาต่างๆเหล่านั้นก็ กลับใจเสียใหม่ และแบบแบบหนึ่งที่พระเยซูคริสต์วางเอาไว้ให้เราทั้งหลายในมัทธิวบทที่สาม ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด คราวนั้นพระเยซูเสด็จจากมณฑลคาลิลายมาหาโยฮันที่แม่น้ำยาลาเดนเพื่อจะรับบัพติศมาจากท่าน แต่โยฮันทูลห้ามพระองค์ว่าข้าพเจ้าต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพเจ้า แต่พระเยซูตรัสตอบว่าโยฮันว่าบัดนี้จงยอมเถิดเพราะว่าเราควรกระทำให้ความชอบธรรมสำเร็จทั้งสิ้น แล้วโยฮันก็ยอมทำตามพระองค์ ครั้นพระองค์รับบัพติศมาแล้วก็รีบ เสด็จขึ้นจากน้ำและท้องฟ้าก็แหวกออกตรงพระองค์และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จ ลงมาดุจนกพิราบสถิตอยู่บนพระองค์และมีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าว่าท่านนี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเราทั้งหลายวางแบบให้เราทั้งหลายได้ทำเหมือนกันใช่ไหม ประกาศแผ่นดินพระเจ้า ให้คนหลายกลับใจเสียใหม่ให้เขา สารภาพความบาปของเขาบัพติศมาในความผิดบาปเพื่อเขาจะได้เป็นขึ้นมาจากความบาปนั้นและเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า นั่นคือสิ่งทั้งหลายที่เราได้ทำด้วยดีเสมอมา แต่พี่น้องครับหลายอย่างที่ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำนั้นก็ พระเยซูคริสต์ทำก่อนที่จะสอนถูกไหม พระเยซูคริสต์บัพติศมาและก็สอนเรื่องการบัพติศมาให้สาวกของพระองค์ และคนต่างๆในในอดีตนั้นไม่ว่าจะเป็นเปาโลอัครสาวกทุกคน ทำสิ่งเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องครับเราซึ่งเป็นคริสเตียน เราทำสิ่งอื่นไม่ได้ครับ เราจะบอกว่าสังคมข้างนอกบอกว่าทำ ศาสนาก็ก็ดีใช่ไหมเขาบอก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตหิอัตโนนาโถ ได้ไหม ไม่ได้ครับพี่น้อง เราพึ่งตัวเองไม่ได้ เราต้องพึ่งองค์พระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเราทั้งหลายให้ไปสวรรค์ เท่านั้นไม่มีทางอื่นครับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ตรัสอย่างชัดเจนในผู้อื่นความรอดไม่มี เพราะว่านามอื่นซึ่งเป็นที่รอดของเราทั้งหลายไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าเราจะหาใคร ไม่มีครับ ฉะนั้นแบบอย่างที่ผมอยากให้พี่น้องทำ คือแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ในหนังสือมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบ มัทธิวบทที่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดถึงสามสิบบอกว่า บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเรา แล้วเราจะท่านให้ทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าใจเราอ่อนสุภาพและทั้งหลายจะรับความสุขสำราญในใจของตน ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา พี่น้องครับความถ่อมสุภาพอยากให้พี่น้องเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะเหตุ พระเยซูคริสต์ถ่อมพระองค์ตั้งแต่แรก พระเยซูพระเยซูคริสต์ผู้มีฤทธานุภาพผู้มีสถานะเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ยอมถ่อมพระองค์ลง จนกระถึงขั้นตายบนไม้กางเขนนั้นเพราะความผิดความบาปของมนุษย์โลกนี้ พี่น้องครับนี่คือความถ่อมใจที่อยากให้พี่น้องเรียนรู้ เพราะเหตุพระเจ้าบอกว่า คนที่เหน็ดเหนื่อยจากภาระต่างๆพี่น้องครับมาหาพระเยซู และถ่อมใจเรียนรู้น้ำพระทัยพระเจ้าเรียนรู้แบบอย่างที่พระเยซูคริสต์วางเอาไว้ในพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับหลายครั้ง เราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ มีชื่อเสียงยืนยงในโลกพี่น้องครับ มัทธิวบทที่สาม ไอ้บทที่ห้าพี่น้องครับ ข้อ ห้า บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนสุภาพก็เป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับความยืนยงบนแผ่นโลกเป็นมรดก แปลใหม่บอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจถ่อมสุภาพ ใจอ่อนสุภาพใจถ่อมใจน้อมลงยอมอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าพี่น้องครับคนนั้นจะรับความยืนยงเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรเลยในในโลกนี้พี่น้องครับ ถ้าเรามีใจถ่อมลง คนทั้งหลายจะกลับหันมาหาพระเจ้า แต่ถ้าเราหยิ่งยโสเมื่อไหร่ นะครับเราไม่เป็นภาชนะของพระเจ้า น่ากลัว เพราะคำพิพากษาที่พระเจ้าจะมาถึงเรานั้น มาจากการกระทำของเราทั้งสิ้น มนุษย์โลกใบนี้พี่น้องครับมนุษย์ในโลก จะวางแบบอย่างอย่างไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบนั้นมาจากการกระทำทั้งสิ้น ใช่ไม่ใช่ ถ้าเขาไม่ทำอะไรเขาเป็นแบบไม่ได้ พระเยซูคริสต์เป็นแบบนั้นครับ พระเยซูคริสต์ทำทุกอย่างเพื่อจะเป็นแบบให้เราทั้งหลายได้เรียนตาม นั้นอัครสาวกทุกคนในพระคำของพระเจ้าเป็นแบบให้เราได้ และเป็นแบบที่มั่นคงแน่นอนไม่มีอะไรแย่งชิงจากเราได้เลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ถ้าไม่มีการกระทำ ก็ไม่เกิดแบบอย่างถูกไหม บ้านหรือตึกทั้งหลังอะไรก็ได้ ถ้าไม่มีแบบบ้านหลังนั้นอยู่ไม่ได้ครับ ต้องมีการคำนวณอย่างดีทุกสัดส่วนเหมาะสมค้ำจุนกัน เหมือนกันพระคำของเจ้าพระเยซูคริสต์วางเอาไว้อย่างดีเพื่อเราทั้งหลายจะได้เรียนแบบ และเราอาจจะได้เป็นผู้ที่ เอาแบบนั้นไปให้กับคนต่างๆแล้วก็สอนคนต่างๆให้เขาได้อยู่ในทางพระเจ้าได้ และเขาจะมั่นคง และพี่น้องครับเมื่อเรามีแบบอันดีอย่างอย่างมากที่สุดแล้วเราจะไปหาคนต่างๆหรือไปประกาศให้คนต่างๆได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เขาเหล่านั้นจะฟังคำสอนเรา ถูกไหม ตัวอย่างที่ดีพี่น้องหัวข้อของผมมีค่ากว่าคำสอน เพราะถ้าเราวางแบบเอาไว้ดีตัวอย่างที่เราทำดี คำสอนเราจะมีน้ำหนักมาก แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเราไม่มีแบบอย่างที่ดีพอ สอนไปเถอะครับ ไม่มีใครตามแน่นอนไม่มีใครเชื่อแน่นอน พระเยซูคริสต์เป็นแบบนั้น เป็นผู้ที่วางแบบอย่างเอาไว้อย่างมากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับในหนังสือ เอเฟโซ บทที่สี่ อยากให้พี่น้องเรียนรู้ข้อนี้ เอเฟโซบทที่สี่ข้อยี่สิบหก ความโกรธ พี่น้องครับเราเรียนไปแล้ว อาทิตย์ก็เทศนาไปแล้ว เขาจะบอกว่าโกรธเถิดแต่ให้เป็นการบาปอย่าให้ถึงตะวันตกดินท่านยังโกรธอยู่อย่าให้มารมีโอกาสได้ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ สอนย้ำเรา แบบอย่างแห่งความแห่งการที่ไม่โกรธเร็ว น้องครับพี่น้องครับในหนังสือยากโบบอกเราชัดเจน ว่องไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ พี่น้องครับถ้าพี่น้องเรียนแบบพระเยซูคริสต์พี่น้องจะทำได้ทุกสิ่ง แต่ถ้าพี่น้องไม่มีแบบที่ชัดเจนที่ดีพอ พี่น้องจะสวมมนุษย์เก่าที่พี่น้องมีอยู่นั้น ความโกรธฉุนเฉียว อะไรนะเขาเรียกอาฆาตถึงพยาบาทถึงฆ่ากัน นั้นสิ่งเหล่านั้นผมไม่อยากให้เกิดพี่น้องได้เอาแบบอย่างเหล่านั้นมาอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้า เพราะเหตุคริสตจักรเป็นที่ที่บริสุทธิ์ที่เป็นที่ที่พระเจ้าซื้อเอาไว้ด้วยราคามาก คือโลหิตของพระเยซูคริสต์ ไม่มีสิ่งอื่นเทียบได้ ในอาณาจักรของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องครับอย่าให้สิ่งนั้นมาเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องพลาดจากพระคุณของพระเจ้าไป ความโกรธฆ่าคนได้พี่น้องครับ แน่นอน โกรธได้พี่น้องพระเจ้าบอกให้เราโกรธแต่อย่าทำบาป คำหยาบคายพี่น้องครับ ในข้อต่อไปในบทในบทที่สี่นี้ในข้อยี่สิบเก้า อย่าให้คำหยาบคายออกจากปากของท่านเลย แต่จงให้ใช้คำดีตามแต่ที่ต้องการ ซึ่งจะเป็นที่ให้เกิดความเจริญขึ้น เพื่อจะเป็นคุณแก่คนเหล่านั้นที่ได้ยิน และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยเพราะพระวิญญาณนั้นได้ประทับตราหมายท่านทั้งหลายไว้จนถึงวันที่ทรงไถ่ให้รอด พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ในสังคมคริสเตียน คือคำหยาบคาย หลายครั้งเมื่อผมไปใน ที่ที่ วัยรุ่นเนาะ พวกที่ เกาะกลุ่มกันเป็นในสังคมที่เขาอาจจะเล่นโรลเลอร์เบลดหรือสเก็ตบอร์ด extreme ต่างๆที่เป็นกีฬาหรือจะเป็นแหล่งมั่วสุมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นคนวัยรุ่นอยู่ ฟังไม่ได้เลยพี่น้องครับ แม้ว่าแต่ก่อนนั้นผมจะบางครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ก่อนนั้น แต่พี่น้องครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนพี่น้องครับถอดทิ้งเสียสิ่งเหล่านั้น อย่าเอามาด้วย คำหยาบคายเป็นคำที่ไม่รื่นหูเลย คนธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็ไม่อยากฟังนะ ฉะนั้นโดยเฉพาะคริสเตียน ไม่น่ามีคำนี้ออกมา จากปากของท่านปากที่สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับอย่าให้คำนี้มันออกมาปนปนกับสิ่งที่เราใช้สรรเสริญพระเจ้า เพราะเหตุ คำพูดที่หวานหูมันมันมันน่าฟังมากกว่าคำพูดที่ หยาบคายเสียอีก หลายครั้ง คริสเตียนก็โกรธเนาะสบถ อะไรพวกนี้ พี่น้องครับถ้ามีพี่น้องมีพระเจ้าอยู่พี่น้องจะสบถไหม ก็ก็ก็อาจจะมีบางบางครั้ง แต่ผมแนะนำว่าพี่น้องครับอธิษฐาน ขอพระขอสิปัญญาจากพระเจ้าที่จะให้เราทั้งหลายนั้น หยุดการกระทำแห่งคำพูดนั้น พระคำของพระเจ้าสอนเราตั้งแต่ เหตุที่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำให้เราหยุด ถูกไหม นั้นก่อนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายก่อนเหตุการณ์ที่มากระทบอารมณ์เรา พี่น้องครับ ถ้าเรามีพระคำของเจ้าอยู่ในใจของเราเอง ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์ผู้เป็นสง่าราศีของเราเอง อ่านข้อหนึ่งพี่น้องโคโลสายบทที่สาม โคโลสายบทที่สาม ข้อสามข้อสี่ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลายจะทรงปรากฏขณะนั้นท่านหลายก็จะปรากฏด้วยกันกับพระองค์ในสง่าราศีด้วย พี่น้องครับถ้าพี่น้องฝังความคิดของพี่น้องกับสิ่งทั้งหลายที่อยู่บน คือสวรรค์ที่พระเจ้าอยู่นั้น ความคิดของพี่น้องจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นความโลภโกรธหลงไหม ก็อาจจะมีนะแต่ว่าพี่น้องไม่ควรมี เพราะเหตุคริสเตียนถ้าเรียนรู้น้ำพระทัยพระเจ้าพี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้าสอนเรามาก บุคลิกของคริสเตียนที่จะออกไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ถ่อมสุภาพที่สุดในบรรดามนุษย์โลกที่เกิดขึ้น คำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ และพี่น้องครับถ้าพี่น้องจะวางตัวอย่างบางแบบอย่างก่อนที่พี่น้องจะสอน คำของพี่น้องมีอำนาจขนาดนั้นไหม อยากหนุนใจพี่น้องครับผมด้วยเหมือนกัน ที่จะกล่าวพระคำของพระเจ้าและก็จะทำตัวอย่างให้กับคนทั้งหลายที่เรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าเนี่ยให้เขาได้เห็น เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราทั้งหลาย พอเราตายแล้วพี่น้องครับอย่าลืมเราตายแล้ว ชีวิตที่เราอยู่คือพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เรา ฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับในในเย็นวันนี้ด้วยเหมือนกันว่า อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของพี่น้องเอง เพราะเหตุคำหยาบคายนั้นมัน มันก่อ ก่ออะไรครับก่อความไม่น่าฟังก่ออารมณ์โกรธ ก่อใจที่ขุ่นเคือง พี่น้องครับในในหนังสือเอเฟโซสอนเยอะในเรื่องพวกนี้ ใจขุ่นเคืองใจขมขื่นทิ้งเสีย อย่าเก็บมันไว้ แต่ให้เราสวมใจเมตตาใจปราณีใจดีใจสัตย์ซื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระคำของพระเจ้าใส่เอาไป ในชีวิตของเราทั้งหลายแล้วเราทั้งหลายจะเป็นภาชนะของพระเจ้าได้ แล้วเราจะเป็นแบบอย่างแก่คนอื่นได้แล้วอย่างยิ่งเราจะเป็นแบบอย่างแก่กันและกันได้ พี่น้องครับหลายครั้งเราเราสอนเราผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะที่จะสอนลูกของเราทั้งหลาย พี่น้องครับเราไม่เคยทำในสิ่งที่เราสอนเลย น่ากลัวว่าลูกเราจะไม่ฟัง ถูกไหม เราอยากให้เขาเป็นคนดีในสังคมเราอยากทำให้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในสังคมแต่เราไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ เกิดอะไรขึ้น เด็กเขาจะว่ายังไง เขามีสติปัญญาพอที่จะเรียนรู้ มองพ่อของเขามองแม่ของเขา เขาจะทำตามนั้นแหละ ฉะนั้นพี่น้องครับเรามีบิดาของเราคือพระเจ้าผู้อยู่ในสวรรค์ เรามีแบบอันดีแล้ว เรียนจากพระเยซูคริสต์เรียนจากพระเจ้าของเราเองเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นผู้ที่ไม่พลาดพระคุณของพระเจ้าแม้ว่าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าแล้ว แต่พี่น้องอย่าพลาดเมื่อเราเป็นคริสเตียนแต่เรายังเผลอที่จะใช้ชีวิตตามความคิดของเราอยู่ น่ากลัวหลายครั้งเราไม่ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องเหล่านี้ เอเฟโซบทที่ห้าข้อหนึ่งข้อสอง หนังสือเอเฟโซสอนเยอะในเรื่องเหล่านี้พี่น้องครับสิ่งที่เป็นพระคำของเจ้าสิ่งที่เป็นแบบอย่างเพื่อเราทั้งหลายจะได้เรียนรู้ เอเฟโซบทที่ห้าข้อหนึ่งข้อสอง เหตุฉะนั้นทั้งหลายจงประพฤติอย่างพระเจ้าเหมือนเป็นบุตรที่รัก และจงประพฤติให้ความรักเหมือนพระคริสต์ได้ทรงรักท่านและได้ประทานพระองค์เองเพื่อท่านเป็นเครื่องบรรณาการและเครื่องบูชาถวายแก่พระเจ้าเป็นสุคนธรสอันหอมหวาน พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อเรา พระเยซูคริสต์เป็นสุคนธรสของพระเจ้า และชีวิตของเราพระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นผู้ที่ประพฤติ อย่างเดียวกับพระเจ้าทำเพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นพี่น้องครับเราจะพลาด แผ่นดินของพระเจ้า แม้ว่าเราได้รับแล้วนะ แต่เราคิดคิดได้ดีพี่น้องครับที่เราจะทำตามอำเภอใจของเราเอง ฉะนั้นเราควรที่จะเป็นผู้ที่วางแบบอย่างอันดีท่ามกลางพี่น้อง ให้ลูกหลานของเราที่อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้า ได้เรียนรู้ ได้สัมผัสได้เห็นความรักของพระเจ้าอันแท้จริง เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นภาชนะ ในงานของพระเจ้าที่ออกหน้าออกตาได้ หลายครั้งพี่น้องครับเราก็ เราน่าจะทำมากกว่าพูด เรามีหลายสิ่งในคริสตจักรที่ของพระเจ้าที่เราต้องทำ พี่น้องครับไม่ใช่พูด หลายครั้งพี่น้องเราเราเห็นหลายคนพูดแต่ไม่ทำ พี่น้องคนจริงทำมากกว่าพูดครับ คนพูดส่วนมากส่วนมากจะไม่ทำ เขาเรียกว่าขี้คุย ถ้าจะพูด <laughs> ถ้าให้มันชัดๆหน่อยนะ ขี้คุย ทำไม่ได้อย่างที่พูด แล้วพระคำของพระเจ้าจะมีฤทธิ์อำนาจ แล้วเราจะประกาศที่ไหนก็ได้ชีวิตของเราเองสำแดงพระเจ้าออกไป แล้วคนทั้งหลายจะรู้จักสง่าราศีของพระเจ้าในชีวิตของเราเอง แล้วพระเจ้าจะอวยพระพร แล้วคริสตจักรของพระเจ้าจะเป็นเต็มไปด้วย ความยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้านะที่เราได้เห็นบรรยากาศที่พี่น้องพยายามที่จะทำเพื่องานของพระเจ้า เมื่อช่วงบ่ายเราก็มีกิจกรรมหลายสิ่งที่เราทำร่วมกันพี่น้องครับนั่นคือแบบอย่างอันดี รักษามันไว้แล้วก็ทำร่วมกันแล้วพระเจ้าจะอวยพระพร ขอพระเจ้าพรครับ